สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูณัฐกรวรรณวัฒน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับปรากฏการณ์ของโลก ในเรื่องของเงามืดและเงามัวตอนที่หนึ่ง นักเรียนจะได้เรียนรู้กันในเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงกับมาตรฐานว สองจุดสาม ตัวชี้วัดป หก ข้อที่เจ็ดและป หก ข้อที่แปดครับ ในเรื่องนี้นะครับจะมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับก็คือสิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้กัน หนึ่งครับวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ เงามืดและเงามัวกันอยู่แล้วครับ นักเรียนจะต้องสามารถบอกความหมายของเงาและอธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวได้ สองครับนักเรียนจะต้องสืบสอบข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดเงามืดและการเกิดเงามัวอย่างรวมพลังกัน ข้อที่สามครับนักเรียนจะต้องนะครับจัดจำแนกประเภทของเงาได้ และข้อที่สี่ครับนักเรียนเรียนรู้ไปแล้วครับจะต้องมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการเรียนรู้วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครับ ครูมีคำถามมาถามกับนักเรียนครับ เงาเกิดจากอะไร จากภาพครับนักเรียนเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยครับเงาเกิดจากอะไรครับใครที่พอมีความรู้เท่าไหร่ก็ตอบมาเท่านั้นนะครับอันนี้คือการสำรวจความรู้ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ครับ เฉลยครับเงาเกิดได้อย่างไรเงาเกิดจากวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสงตามภาพเลยนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีมือของเราครับไปขวางกั้นทางเดินของแสงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้น แล้วต่อไปครับแล้วเงามันมีลักษณะอย่างไรล่ะ นักเรียนเคยเห็นเงาแต่ละประเภทกันใช่ไหมครับ เงาที่เราเคยเห็นมีลักษณะอย่างไรบ้างครับ ช่วยกันตอบครับเงามีลักษณะอย่างไรบ้าง คำตอบก็คือเงาจะมีลักษณะเป็นบริเวณที่มืดอยู่หลังวัตถุ และเงาจะมีรูปร่างเหมือนกับวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงนั่นเอง คำถามสำคัญครับก่อนที่นักเรียนจะได้ไปทำกิจกรรมกันก็คือเงาที่เกิดขึ้นจากตัวหุ่นครับ ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมามีลักษณะอย่างไร ครูทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้นะครับก่อนเรียนรู้นักเรียนเรียนรู้คำถามไปก่อนหลังจากการเรียนรู้ครับนักเรียนจะต้องตอบคำถามของครูให้ได้ กิจกรรมในวันนี้ครับนักเรียนจะได้เรียนรู้กันในกิจกรรมที่ชื่อว่าการเกิดเงาจากตัวหุ่น วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องใช้นะครับหนึ่งแผ่นกระดาษขนาด เอ สาม หนึ่งแผ่น สอง กรรไกรหนึ่งเล่ม สาม เทปกาวหนึ่งม้วน สี่ ก้านมะพร้าวยาวหกสิบเซนติเมตรหนึ่งก้าน ห้า กระดาษโปสเตอร์ขาวหนึ่งแผ่น หก โคมไฟหนึ่งโคม วิธีการทำและการทดลองของเรานะครับวันนี้นักเรียนจะต้องทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนแบ่งกลุ่มครับ อย่างละเท่าๆกันอาจจะเป็นกลุ่มที่คละความสามารถหรือกลุ่มที่นักเรียนแบ่งตามใจชอบนะครับ นักเรียนแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วครับแต่ละกลุ่มช่วยกันตัดกระดาษแข็งเป็นรูปสัตว์ขนาดสิบคูณสิบห้าเซนติเมตรใช้เทปกาวติดกระดาษรูปสัตว์ที่ทำเป็นรูปหุ่น ติดกับก้านมะพร้าวหลังจากนั้นครับในข้อที่สองนักเรียนแขวนกระดาษโปสเตอร์ขาวทำเป็นฉากไว้ที่ผนังหรือขอบประตู สามครับวางโคมไฟไว้ห่างจากฉากประมาณสองเมตรดังรูป สี่ เปิดไฟให้ลำแสงตกที่ฉาก ห้า ทำห้องให้มืดโดยปิดผ้าม่านและปิดไฟให้เรียบร้อย หลังจากที่นักเรียนทำการ ทดลองเสร็จแล้วนะครับหรือเตรียมขั้นตอนการทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยสังเกตและลงมือทำได้เลยนะครับโดยการสังเกตและลงมือทำนั้นนะครับนักเรียนจะต้องทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ และบันทึกผลให้เรียบร้อย หนึ่งครับ เมื่อหุ่นอยู่หลังโคมไฟฟ้า บันทึกผล สอง เมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟกับฉากและบันทึกผล บันทึกผลอะไรล่ะบันทึกผลเงาที่เกิดขึ้น สามครับเมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟกับฉากและหุ่นอยู่ใกล้ฉาก สี่ครับเมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟ กับฉากและหุ่นอยู่ไกลฉาก เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็บันทึกผลให้เรียบร้อยทำกับเพื่อนในกลุ่มนะครับด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ หลังจากที่นักเรียนทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยมาบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทดลอง โดยครูได้ให้ตารางกับนักเรียนไว้เป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผลการสังเกตเมื่อวางหุ่นนะครับกั้นทางเดินของแสงในลักษณะต่างๆจากนั้นผลการสังเกตเป็นอย่างไรก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลลงในตารางนี้ให้เรียบร้อย ต่อไปครับคำถามก่อนการทำกิจกรรม คำถามแรก ถ้าถือหุ่นรูปสัตว์ไว้หลังโคมไฟฟ้าเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดเงาหรือไม่ นักเรียนช่วยกันคิดครับถ้าคิดมาแล้วช่วยกันตอบครับคำตอบก็คือ เกิดหรือไม่เกิดครับ เฉลยครับ ไม่มีเงาเกิดขึ้นครับ ต่อไปคำถามต่อไปครับ ถ้าถือหุ่นรูปสัตว์อยู่ระหว่างโคมไฟกับกระดาษโปสเตอร์ขาวผลนั้นจะเป็นอย่างไรล่ะ ก่อนการทดลองครับนักเรียนลองคิดและลองสังเกตดู อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง คำตอบก็คือจะเกิดเงาบนฉากเกิดขึ้นครับ คำถามต่อไปครับการทดลองนี้ครับเราควบคุมอะไรให้เหมือนกัน และจัดอะไรให้แตกต่างกันครับ นักเรียนพอตอบกันได้ไหมครับควบคุมอะไรให้เหมือนกันและจัดอะไรให้แตกต่างกัน คำตอบก็คือนะครับเรานั้นจะควบคุมความสว่างของโคมไฟนะครับกับตัวหุ่นและฉากนั้นให้เหมือนกันทั้งหมดเลย และจัดระยะระหว่างหุ่น นะครับรูปสัตว์กับโคมไฟฟ้าเนี่ยให้แตกต่างกันอยู่ไกลฉากบ้างอยู่ใกล้ฉากบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมกันแล้วนะครับให้นักเรียนนั้น เริ่มทำกิจกรรมกันได้เลย หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ทดลองนะครับได้สังเกตและได้บันทึกผลจากกิจกรรมที่ครูได้ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสนุกสนานกันไหมครับมีความตั้งใจและเกิดผลจากที่เราสังเกตมาก่อนที่เราจะทำก่อนการทดลองหรือไม่ ดังตารางนี้ครับผลการสังเกตเมื่อวางหุ่นกั้นทางเดินของแสงในลักษณะต่างๆการทดลองแรกครับ เมื่อหุ่นอยู่หลังโคมไฟฟ้า นักเรียนสังเกตเป็นอย่างไรครับ คำตอบก็คือ ผลนั้นจะเหมือนกับนักเรียนหรือไม่ลองเช็คคำตอบกันดูนะครับ ผลก็คือเรานั้นจะไม่เห็นเงาบนฉาก การทดลองที่สองครับ เมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟฟ้ากับฉากเป็นอย่างไรบ้างลองเช็คคำตอบดูนะครับผลการสังเกตจะเหมือนครูหรือไม่คำตอบก็คือเรานั้นจะเห็นเงาบนฉากครับ ข้อที่สามครับในการทดลองข้อที่สาม เมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟฟ้ากับฉากและหุ่นอยู่ใกล้ฉาก ผลที่สังเกตได้จะเป็นดังต่อไปนี้ครับก็คือ เงานะครับจะมีขนาดที่เล็กลงหรือขนาดของเงาเนี่ยจะมันจะเล็กลง ลักษณะของเงาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจะเกิดความชัดเจนของเงาอย่างมากๆส่วนที่เป็นเงามืดนั้นจะมีขนาดใหญ่ส่วนที่เป็นเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็ก ตรงกับคุณครูไหมครับนักเรียน ต่อไปครับการทดลองข้อที่สี่ครับ เมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟฟ้ากับฉากและหุ่นอยู่ไกลฉาก ผลการสังเกตของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ ผลการสังเกตนั้นก็คือ ขนาดของเงามันจะใหญ่ขึ้นครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นโดยลักษณะของเงานั้นจะมีรูปร่างที่ไม่ชัดเจน เงามืดจะมีขนาดที่เล็กลงและเงามัวจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เป็นยังไงบ้างครับผลการทดลองของนักเรียน เหมือนกับผลการทดลองของคุณครูไหม ต่อไปครับเมื่อผลการทดลองนั้นนักเรียนได้สังเกตและบันทึกผลเรียบร้อยแล้วครับเรามาช่วยกันตอบคำถามหลังกิจกรรมกันดีกว่า คำถามแรกครับ เงาของหุ่นบนฉากเกิดขึ้นได้อย่างไรครับพอจะตอบกันได้ไหมครับ เงาของหุ่นบนฉากเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ กลุ่มหนึ่งตอบได้ไหมครับ กลุ่มสองตอบได้ไหมครับกลุ่มสามพอตอบกันได้ไหมครับ คำตอบนั้นก็คือครับ หุ่นเป็นวัตถุทึบแสงอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าหุ่นนั้นไม่สามารถให้แสงผ่านได้จึงไปกั้นทางเดินของแสงครับ ทำให้เกิดบริเวณมืดหลังวัตถุปรากฏบนฉากเป็นรูปหุ่นนั่นเอง พอตอบกันได้ไหมครับในข้อแรก ข้อต่อไปครับ เมื่อหุ่นอยู่ใกล้ฉากครับและอยู่ห่างจากฉากทั้งใกล้และอยู่ห่างจากฉากเงาที่เกิดขึ้นบนฉากแตกต่างกันอย่างไรครับ ในเรื่องของขนาดเงา ทั้งเงามืดและเงามัว นักเรียนคิดว่าเกิดความแตกต่างกันไหมครับ หรือเหมือนกันในเรื่องอะไรบ้าง ช่วยกันตอบครับ มีนักเรียนพอตอบถูกกันบ้างนะครับคำตอบนั้นก็คือครับ เมื่อหุ่นอยู่ใกล้ฉากครับเงานั้นจะมีขนาดที่เล็กลง เงามืดจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและเงามัวจะมีขนาดที่เล็กลง จากที่ครูได้ พูดไปนะครับเป็นการที่หุ่นอยู่ใกล้ฉาก ส่วนถ้าหากหุ่นนั้นอยู่ห่างจากฉากหรือหุ่นอยู่ไกลฉากบ้างล่ะ เงาที่เกิดขึ้นนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่ ส่วนของเงามืดจะมีขนาดที่เล็กลงและส่วนของเงามัวจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น นักเรียนตอบกันได้ไหมครับในข้อนี้ ถ้าตอบกันได้แล้วไปข้อต่อไปเลยครับ เราจะมาร่วมกันสรุปผลการทำกิจกรรม ในส่วนส่วนนี้นะครับได้ว่าอย่างไรบ้าง ช่วยกันสรุปครับ ครูขอสอบถามความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มครับ แล้วนำมาสรุปเป็นผลการทดลองที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ครับ เก่งมากเลยครับนักเรียนพอตอบกันถูกนะครับสรุปผลการทดลองในวันนี้ก็คือเมื่อวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงนะครับอยู่ใกล้กับฉาก เงาที่เกิดขึ้นนั้นจะมีขนาดที่เล็ก ส่วนเงามืดที่เกิดขึ้นในส่วนของเงานั้นจะมีขนาดที่ใหญ่และเงามัวจะมีขนาดที่เล็กลง ในส่วนส่วนนี้ก็คือการที่วัตถุนั้นนะครับอยู่ใกล้กับฉาก ต่อไปครับถ้าหากวัตถุอยู่ไกลจากฉากล่ะครับ เงาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นในส่วนของเงามืดมีขนาดเล็กลงและส่วนของเงามัวมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ เก่งกันมากเลยนะครับแต่ละกลุ่มสามารถตอบกันได้ และนักเรียนบางคนนั้น ถือว่ามีความเข้าใจในบทเรียนและในการทำกิจกรรมนี้ได้ดีมาก คำถามต่อไปครับจงยกตัวอย่างปรากฏการณ์ในธรรมชาติที่แสดงในการเกิดเงาขึ้นมา เงาที่เกิดในธรรมชาตินั้น ก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างครับ พอตอบกันได้ไหมครับ โอเคครับเก่งกันมากครับคำตอบนั้นก็คือครับตัวอย่างปรากฏการณ์ในธรรมชาติที่แสดงการเกิดเงาขึ้นมานั้นก็จะมีเช่นนะครับการเกิดจันทรุปราคาการเกิดสุริยุปราคา ก้อนเมฆบังแสงอาทิตย์การเกิดเงาบนพื้นดินหรือแม้กระทั่งเราทำเงาเป็นรูปสัตว์ต่างๆซึ่งในการเกิดเงาและชนิดของเงานะครับเราก็ได้เรียนรู้กันไปจากกิจกรรมไปบางส่วนแล้วนะครับครูก็จะมาสรุปและทำความเข้าใจให้กับนักเรียนเนี่ยได้รับทราบกันอีกครั้งเงาคืออะไรเงานั้นก็คือครับในส่วนของบริเวณนะครับที่มืดนะครับจะอยู่หลังวัตถุนะครับที่เกิดจากวัตถุนั้นมาขวางกั้นทางเดินของแสงแสดงว่ามันต้องมีแหล่งกำเนิดแสง ต้องมีวัตถุกั้นแสงและต้องมีฉากลับจึงจะทำให้เกิดเงาได้ และเงานั้นนะครับจะเกิดขึ้นได้สองชนิดนั่นก็คือหนึ่งครับเงามืดเงามืดนั้นคือบริเวณที่มืดสนิทหรือบริเวณที่มีสีดำครับ แต่เงามืดนั้นนะครับเป็นเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยนักเรียนนึกภาพตามนะครับมีแหล่งกำเนิดแสง มีวัตถุกั้นแสงและมีฉากมารับ ส่วนที่เป็นฉากมารับนะครับจะมีเงามืดอยู่ในส่วนของเงามืดนั้นคือเงาที่มืดสนิทเลยหรือเรียกว่าไม่สามารถให้แสงผ่านไปส่วนส่วนนั้นได้ ต่อไปครับ สองครับเงามัว เงามัวคือบริเวณที่มีแสงบางส่วนใช้คำว่าบางส่วนนะครับแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ แสงบางส่วนตกลงบนฉาก ซึ่งทำให้ในบริเวณนั้นเนี่ย ยังมีแสงเล็ดลอดผ่านไปได้จึงทำให้บริเวณนั้น เป็นเงามัวที่มีลักษณะที่ไม่มืดสนิทนั่นเอง ต่อไปครับเงารูปอะไรเอ่ยนักเรียนเคยทำกันไหมครับครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยหลายคนนักเรียนหลายคนเลยเคยเล่นกันเคยลองทำกันไม่ว่าจะเป็นการทำมือของเรานี่แหละนะครับทำให้เกิดเงาเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆซึ่งเรานำมือของเรานะครับไปกั้นทางเดินของแสงซึ่งทางเดินของแสงนั้นไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรือไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะครับ เราไปกั้นทางเดินของแสง ที่ตกกระทบไปยังฉาก และเราทำมือเป็นรูปสัตว์ต่างๆดังภาพดังต่อไปนี้นะครับ อาจจะเป็นรูปนก รูปสุนัขหรือรูปกวาง นะครับครูเชื่อว่าหลายคนทำได้มากกว่าสามรูปสี่รูปนี้แน่นอนเลยนะครับลองไปทำดูนะครับเงารูปอะไรเอ่ยทำดูแล้วลองทาย คนที่บ้านหรือทายเพื่อนดูว่า เงานี้คือเงารูปอะไร ต่อไปครับการเกิดเงามืดและเงามัวของวัตถุ จากภาพนี้ครับการเกิดเงามืดและเงามัวของวัตถุนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า มีสามส่วนประกอบด้วยกันครับที่ทำให้เกิดเงาครับ หนึ่งครับแหล่งกำเนิดแสง สองวัตถุทึบแสง และสามฉากครับ จากแหล่งกำเนิดแสงครับแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง ผ่านวัตถุทึบแสงด้วยรังสีสี่เส้น รังสีสี่เส้นนี้จะตกกระทบ ไปยังฉากโดยผ่านวัตถุทึบแสงครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดทั้งเงามืดและเงามัวโดยขนาดของเงามืดและเงามัวนั้นจะขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุทึบแสงที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้จากฉาก ต่อไปครับลักษณะการเกิดเงามืดและเงามัวครับในขนาดของเงามืดและเงามัวนั้น ครูได้เอ่ยไปแล้วนะครับก็คือเงามืดกับเงามัวที่มีขนาดแตกต่างกันนั้นจะขึ้นอยู่กับระยะใกล้หรือไกลของฉากกับวัตถุนั่นเองครับ ถ้าฉากอยู่ใกล้วัตถุครับยกตัวอย่างครับถ้าฉากอยู่ใกล้วัตถุเงามืดจะมีขนาดใหญ่แต่เงามัวนั้นจะมีขนาดที่เล็กลง ทั้งหมดนี้นะครับเงามืดและเงามัวจะมีขนาดใหญ่และเล็กนั้นยกเว้นดังต่อไปนี้ครับ ยกเว้นเฉพาะดวงไฟที่มีขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุ ถ้าดวงไฟกับวัตถุมีขนาดเท่ากัน จะเกิดเงามืดที่มีขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุครับ เน้นย้ำในส่วนส่วนนี้ไว้นะครับนักเรียนทุกคน ต่อไปครับหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมและตอบคำถามกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันแบ่งกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง อย่างรวมพลัง และร่วมกันออกแบบครับและเขียนแผนภาพรังสีของแสงในการ แสดงนะครับการเกิดเงามืดและเงามัวโดยจัดทำเป็นชิ้นงานขึ้นมา คุณภาพของชิ้นงานนั้นนะครับก็จะต้องมีเกณฑ์การประเมินชิ้นงานเกิดขึ้น โดยนะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในระดับคุณภาพที่สี่กันทุกคนเลยนักเรียนอย่าลืมเน้นย้ำเกณฑ์การประเมินกันด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างแผนภาพรังสีของแสงนะครับในการแสดงเกิดเงามืดและเงามัวเกิดขึ้น จากภาพนี้สิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือมีแหล่งกำเนิดแสงวัตถุทึบแสงและฉากรวมถึงเส้นรังสีทั้งสี่เส้น และสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือเงามืดและเงามัวที่ตกกระทบอยู่บนฉาก สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันครับนักเรียนครับหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อนำวัตถุทึบแสงครับมากั้นทางเดินของแสง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือจะเกิดเงาครับเกิดขึ้นตรงไหนครับ เกิดขึ้นบนฉากครับ และบนฉากนั้นครับก็จะมีรูปร่างของเงาที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับวัตถุเกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นที่เกิดเป็นเงานั้นนะครับก็จะมีเงาอยู่สองประเภทด้วยกัน เงาตัวแรกครับนั่นก็คือเงามืดครับ เงามืดเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย และตัวที่สองครับก็คือเงามัวเงามัวก็คือเงาที่มีแสงบางส่วน ตกลงบนฉาก ครูหวังว่าสิ่งที่ครูสรุปให้นักเรียนได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ให้กับนักเรียนเนี่ยได้ไปต่อยอดในเรื่องต่อไปได้นักเรียนแต่ละกลุ่มครับหลังจากที่นักเรียนเนี่ยจัดทำชิ้นงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แต่ละกลุ่มนั้นนะครับร่วมกันนำเสนอแผนภาพรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวครับ โดยจะอธิบายผ่านหน้าชั้นเรียนและให้เพื่อนๆในกลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง และแก้ไขด้วย นักเรียนแต่ละกลุ่มครับหลังจากที่จัดทำชิ้นงานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง และตั้งใจอีกครั้งหนึ่งแต่งนิทานขึ้นมา ประกอบหุ่นเงา แล้วถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สองถึงสาม นาทีโพสต์ลงใน Facebook ของนักเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกันครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตรวจสอบและประเมินขั้นตอนต่างๆที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมการตอบคำถามหรือการเรียนรู้ นักเรียนมีจุดเด่นอะไรบ้างมีจุดบกพร่องในเรื่องไหนบ้างเกิดความสงสัยความอยากรู้ในเรื่องของการเกิดเงาเรื่องใดบ้างนะครับระบุขึ้นมา ระบุออกมาให้ครูนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูจะนำมาสอนและนำมา อธิบายให้กับนักเรียนได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราได้จัดทำผลงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนร่วมกันครับคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นดีที่สุดนะครับติดป้ายนิเทศหน้าชั้นเรียนเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆในแต่ละชั้นเรียนได้มาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ต่อไปครับ แบบทดสอบดูสิครับว่าหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันในวันนี้นักเรียนได้รับความรู้มากหรือน้อยวัดกันที่แบบทดสอบนะครับแบบประเมินการทดสอบดังต่อไปนี้ครับมีอยู่สามข้อครับง่ายๆครับมาลองทำกันดูครับ ข้อหนึ่งครับ เมื่อจัดวางวัตถุและอุปกรณ์ดังภาพนี้นะครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเงามืดและเงามัว มีทั้งฉากรับแสงครับมีทั้งลูกบอลและมีทั้งไฟฉายครับ ข้อหนึ่งครับ เกิดเฉพาะเงามืดบนฉากรับแสง สองครับเกิดเฉพาะเงามัวบนฉากรับแสง สามครับเกิดเงามืดและเงามัวบนฉากรับแสง สี่ครับไม่เกิดเงามืดและเงามัวบนฉากรับแสงเลย นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนดีครับ เชิญกันตอบครับ โอเคครับมีนักเรียนบางคนตอบถูกกันมาแล้วนะครับ เฉลยในข้อนี้ครับเมื่อจัดวางอุปกรณ์ดังภาพข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเงามืดและเงามัวเฉลยครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อที่สามครับเหตุผลก็คือเมื่อวางฉากรับแสงลูกบอลและไฟฉายนะครับลูกบอลเปรียบเสมือนวัตถุกั้นทางเดินของแสงนะครับก็คือไฟฉายนั่นเอง เมื่อเกิดการกั้นทางเดินของแสงแล้วก็จะมีเงาตกลงบนฉากรับแสงครับเกิดทั้งเงามืดและเงามัวบนฉากรับแสงครับในส่วนที่ไม่มีแสงตกกระทบบนฉากเลยจะเรียกว่าเงามืด และในส่วนที่มีแสง ตกกระทบบนฉากบางส่วนจะเรียกว่าเงามัวครับ ต่อไปครับข้อที่สอง จากภาพครับ ตำแหน่งในข้อใดครับแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้อง จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีตำแหน่ง A B C และ D อยู่บนฉาก ทบทวนอีกครั้งนะครับตำแหน่งในข้อใดเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้อง ข้อหนึ่งครับ เงามืดเป็น A เงามัวเป็น B ข้อสองครับเงามืดเป็น C เงามัวเป็น B ข้อสามเงามืดเป็น C เงามัวเป็น D และข้อสี่ครับเงามืดเป็น B และเงามัวเป็น D นักเรียนคิดว่าข้อใดแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้องครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือข้อที่ ข้อที่สองครับข้อที่สองนั้นจะเป็นการแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้องนะครับโดยในบริเวณ C นั้นนะครับจะไม่มีแสงตกกระทบบนฉากเลยจึงถูกเรียกว่าเงามืด ส่วนในบริเวณ B นั้นนะครับจะมีแสงบางส่วนตกกระทบอยู่บนฉากนะครับจึงถูกเรียกว่าเงามัวนั่นเองส่วนในบริเวณ A กับ D จะไม่เกิดเงาเลยนะครับก็คือจะไม่มีแสงเลยนะครับ ต่อไปครับข้อที่สาม ข้อใด เขียนแผนภาพรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้อง ข้อหนึ่งครับ มีเส้นรังสีอยู่สี่เส้น ข้อสองครับมีเส้นรังสีอยู่สองเส้น ข้อสามครับมีเส้นรังสีอยู่สองเส้นและข้อสี่ครับมีเส้นรังสีอยู่สี่เส้นลักษณะที่แตกต่างกันออกไปทั้งสี่ข้อนี้นักเรียนคิดว่าข้อใดครับเขียนแผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้องที่สุด พอตอบกันได้ไหมครับ คิดครับ หลังจากที่เราเรียนรู้มาแล้วครับข้อนี้ต้องตอบได้แล้วครับ คำตอบข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อที่ ข้อที่สี่ครับทำไมต้องเป็นข้อที่สี่ล่ะเนื่องจากว่าในข้อที่สี่นั้นนะครับจะมีเส้นรังสีอยู่สี่เส้นและเส้นรังสีทั้งสี่เส้นนี้จะตกกระทบบนฉากรับแสง ตกกระทบบนฉากรับแสงยังไม่พอครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเงาเกิดขึ้นและเงาที่เกิดขึ้นนั้นจะประกอบด้วยทั้งเงามืดและเงามัวตกกระทบอยู่บนฉากอย่างชัดเจน ส่วนในข้อที่หนึ่งและข้อที่สามนั้น จะไม่เกิดเงานะครับ การเขียนเส้นรังสีเหล่านี้นะครับจะไม่เกิดเงาและจะเป็นการเขียนเส้นรังสีที่ไม่ถูกต้อง ส่วน ในข้อที่สองนะครับการเขียนเส้นรังสีแค่สองเส้นนะครับจะเกิดเงาเพียงตัวเดียวนะครับก็คือการเกิดเงามืดนั่นเอง โอเคครับในเรื่องเงามืดและเงามัวตอนที่หนึ่งจากการทำกิจกรรมการทดลองและการตอบคำถามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูหวังว่า จากสิ่งที่ครูสอนไปนักเรียนจะนำไปต่อยอดและนำไปใช้ในเรื่องต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ